สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับรายการวิถีแอร์อ้วนแอร์อ้วนที่มีความสุขที่สุดในโลกอีกแล้วนะคะห่างหายกันไปนานนะก็เนื่องจากม็อบนะคะ กลับไปประเทศไทยนะทุกคนแล้วเพิ่งได้กลับมาทำงานนะคะ ก็เป็นระยะเวลาที่ไปพักผ่อนเนาะก็คือ 3 อาทิตย์เต็มๆเลยค่ะทุกคน หลังจากที่ทุกคนได้ติดตามนะก็คือ คลิปสุดท้ายก็คือตอนที่ม็อบอยู่เมืองไทยใช่ไหมที่ว่าม็อบแบกกระเป๋านะคะไปเนาะก็หลังจากนั้นนะคะม็อบก็อยู่ประเทศไทยแล้วก็ได้พาครอบครัวนะคะ ไปที่ประเทศไต้หวันทุกคนวันนี้ก็เลยอยากจะมาอัปเดตข่าวนะคะ อัปเดตว่าหายไปไหนมาทำอะไรยังไงนะทุกคนก่อนที่จะเข้าเรื่องหัวข้อในวันนี้ที่ม็อบเขียนไว้ข้างล่างนะคะว่าแอร์โฮสเตสไม่จำเป็นต้องใช้ skill แค่มีหน้าตาสวยภาษาได้ก็เป็นแอร์ได้แล้วจริงหรอ เดี๋ยวเราลองมาฟังคลิปนี้กันดูนะคะ แต่ก่อนอื่นนะเดี๋ยวม็อบขออัปเดตก่อนก็คือม็อบไปเกาไม่ใช่เกาหลีไปไต้หวัน เสร็จแล้วคราวนี้วันที่ไปไต้หวันอะมีใครได้ฟังข่าวได้เห็นข่าวไหมคือไต้หวันแผ่นดินไหวทุกคน ซึ่งม็อบอะก็นอนอยู่ใช่ปะแล้วโรงแรมที่ม็อบนอนอะคืออยู่ม็อบอยู่ชั้น5แล้วม็อบก็แบบว่าเหมือนตึกมันโยกอย่างเงี้ยทุกคนแล้วม็อบก็ปลุกแฟนแบบเฮ้ยแบบแผ่นดินไหวแผ่นดินไหวอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเป็นอะไรที่แบบน่ากลัวแล้วก็ตื่นเต้นด้วยหลังจากนั้นก็มี after shock ตามมานะคะแล้วก็เนื่องจากที่แบบหมอแบบไปเที่ยวกับครอบครัวเนาะก็เลยไม่ค่อยได้มีไม่ได้มีเวลาที่จะได้อัดคลิปหรือว่าทำวิดีโอมาให้กับทุกคนได้ดูกันนะคะ แต่ก็จะมีไปลงใน Reel นะ ใน Facebook นะคะ ถ้าใครอยากจะเห็นนะ ใครอยากจะติดตามนะคะ ก็ ติดตามใน Facebook ของม็อบได้เดี๋ยวม็อบขึ้นให้ตรงนี้นะคะ แต่ม็อบเคยขึ้นไปแล้วนะโอเค ก็ยังมี ความสุขนะคะ สบายดีนะทุกคน แล้ววันนี้ก็เลย วันนี้กลับมาทำงานนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะม็อบอยู่ที่อัมสเตอร์ดัมนะ ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ กลับมาปุ๊บก็เพิ่งกลับมาได้ประมาณวันศุกร์แล้วก็วันนี้น่าจะวันอังคารมาก็พักสัก3วันเนาะเพื่อที่จะแบบปรับ time zone นะคะ เพราะว่าเวลามันห่างกันมากก็เลยใช้เวลา3วันในการปรับตัวนะ จนแบบว่าโอเคแล้วรู้สึกได้แล้ว แล้วก็ถ้าไม่ออกไปทำงานเนี่ยก็จะกิน Grab แล้วนะคะทุกคนเนาะโอเค หวังว่าทุกคนคงจะแบบหายคิดถึงกันนะคะกับคลิปนี้วันนี้นะคะ เดี๋ยวม็อบจะมาพูดว่า Air Hostess นะคะ มันแบบว่าไม่ต้องใช้ skill อะไรเลยจริงๆหรอ แค่แบบว่ามีหน้าตาดีหุ่นดี ภาษาได้อันนี้หมายถึงว่าพูดในภาพรวมเนาะใน สายการบินอื่นๆนะคะ แต่ถ้าเป็นสายอเมริกาก็ไม่ได้เน้นเรื่องหุ่นใช่ไหมอย่างที่หมอเคยบอกนะคะ ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยมันแบบเออใครๆก็เป็นแอร์ได้จริงหรออะไรอย่างเงี้ยเอออันวันนี้นะคะหมอก็อยากจะบอกว่า หน้าตาดีนะคะ หรือว่าหุ่นดีหรือว่าผิวดีต่างๆนะ มันไม่ได้สามารถที่ทำให้เรา จะไม่เขาเรียกว่าไม่สามารถที่จะทำให้เราเป็นแอร์ได้ แต่สายการบินเขากำลังเฟ้นหาค้นหาคนที่มี skill เหล่านี้ ลองสำรวจตัวเองดูว่าเรามี skill เหล่านี้หรือเปล่า ถ้าเรามีนะคะ ไม่ต้องมองถึงความสวย ไม่ต้องมองถึงว่าฟันสวยผิวหน้าดีอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องมองถึงตรงนั้น ถ้าคุณมี skill เหล่านี้ คุณก็สามารถเป็นแอร์โฮสเตสได้ค่ะ โอเคมาดู skill แรกเลยนะคะ communication skill ทุกคน แน่นอนก็คือการพูดคุยการสื่อสารใช่ไหม แต่มันไม่ใช่คุยกันแบบม็อบคุยกับเพื่อนๆอย่างนี้นะ แต่มันคือการที่แบบว่าเราอะ ยกตัวอย่างเช่น เครื่องบินนะ delay อาจจะเกิดจาก technician ต่างๆนะคะ หรือแบบว่า mechanic ต่างๆอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วเราจะต้องซ่อม แล้วคราวเนี้ยผู้โดยสารอะเกิดโวยวายขึ้นมาแบบโอ๊ยทำไมไม่ออกสักที ฉันมีแบบ connecting flight นะ นู่นนี่นั่น เราควรจะบอกผู้โดยสารยังไง เราควรจะแบบว่า เออทุกคนก็ไปเหมือนกันนั่นแหละเหรอใช่ไหมหรือเราควรจะมีวิธีการแบบไหน ถ้าเพื่อนๆอ่ะแบบว่าทุกคนก็มี connecting flight เหมือนกัน ฉันก็แบบว่าอยากจะทำงานให้มันจบๆเหมือนกัน อันเนี้ยไม่มี communication skill แล้ว ถูกไหมสิ่งที่ตัวอย่างที่ควรจะตอบลูกค้านะคะ ก็คือตอนนี้เราแบบอาจจะต้องขอโทษก่อนนะเออขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะ เนื่องจากตอนนี้เนี่ยมันมีปัญหาในเรื่องของ mechanic นะ ซึ่งมันไปไม่ได้ ทางกัปตันแล้วก็ทางทีมช่างเนี่ยเขาก็ต้องทำการตรวจสอบให้มันมีความปลอดภัยเนาะเพื่อที่จะให้ทุกคนไปถึงที่หมายอย่างปลอดภัยนะคะ ยังไงก็ขอแบบว่าขอโทษผู้โดยสารด้วยยังไงก็แบบว่าเนี่ยเอาน้ำลองดื่มน้ำก่อนหรือว่าดูทีวีดูหนังดูอะไรอย่างนี้ไปพลางๆก่อน แล้วก็เพราะว่าเราเชื่อว่าทุกคนก็อยากไปถึงจุดหมายอย่างปลอดภัยเหมือนกันและเรานะคะ ทางสายการบินเนาะแล้วก็ทีมลูกเรือทุกคนนะ ก็อยากจะส่งผู้โดยสารนะ ไปถึงบ้านหรือถึงจุดหมายนะ ไปทางอย่างปลอดภัยนะคะ ดังนั้นเนี่ย เห็นไหม ลักษณะการพูดนะคะ หรือการบอกลูกค้าการบอกผู้โดยสารเนี่ยก็จะ เนี่ยอันนี้เขาเรียกว่า communication skill ทุกคนมันไม่ใช่แค่การสื่อสารภาษาเท่านั้นนะคะ โอเคไหมเข้าใจเนาะ ต่อไป customer service skill ทุกคน อันนี้มันไม่ใช่แค่การบริการลูกค้า ไม่ใช่แค่ถามว่ากินน้ำอะไร เอาน้ำอะไร เทน้ำแล้วให้ มันไม่ใช่ตรงนั้น ไม่ใช่แค่นั้นน่ะ เออ เราก็อาจจะต้องมีการพูดคุยกับลูกค้า เป็นยังไงบ้าง อาหารอร่อยไหม ควรแบบปรับปรุงตรงไหนหรือเปล่า ถ้าอยากจะปรับปรุงหรือว่าอยากจะให้ทางสายการบินปรับปรุงหรือมีคำแนะนำอะไรเพิ่มเติม ไปที่ สายการบินเว็บไซต์ของสายการบินได้เลยนะคะ แบบว่ายังไงรบกวนฝากแบบทำ survey ด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยทุกคน เพื่อที่สายการบินจะได้พัฒนาแล้วก็ปรับปรุงเนาะให้ตรงตามความต้องการเนาะของผู้โดยสารนะคะ มากขึ้นนะนี่ก็คือเป็น customer service หรือบางครั้งเราต้องดูว่า เฮ้ยผู้โดยสารแบบหน้าซีด ดูแล้วแบบว่าไม่น่าจะไหวแล้วเฮ้ยเธอโอเคหรือเปล่า เธอเอาน้ำไหม เธอต้องการน้ำหวานหรือเปล่า ประมาณนี้นะคะ อันนี้มันคือ customer service นะ แล้วก็หรือบางครั้งเวลาเราเสิร์ฟอาหารให้ลูกค้า มันไม่ใช่แค่การแบบเอาไปดิ กินดิเงี้ย ไม่ใช่ทุกคน มันเป็นการแบบ เธอต้องการจะรับอาหารอะไร มีไก่ มีพาสต้านะ นู่นนี่นั่นใช่ไหมแล้วก็มี beef นะ มีปลาอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็เป็นมี choice ให้เขาเลือกนะคะ ไม่ใช่แบบว่า มีแค่ไก่เอาไหมอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ ถ้ามันมีแค่ไก่จริงๆ เราอาจจะพูด เห็นไหมมันก็ต้องมีการใช้ communication skill เข้ามาว่า ขอโทษนะคะ ตอนนี้เราไม่มี choice อื่นแล้วเนาะ มันแบบว่าหมดแล้ว เหลือแต่ไก่ ซึ่งไก่ก็เป็นเมนูที่อร่อยมากๆ เช่นกัน ผู้โดยสารจะลองรับประทานดูไหมคะ อะไรอย่างเงี้ย get ไหมประมาณนั้นนะ โอเค ต่อไปนะคะ work well under pressure นะ อันนี้ก็คือทำงานภายใต้ความกดดันนะคะทำไมทุกครั้งที่แอร์สายอื่นๆ หรือสายใด ๆ ก็แล้วแต่นะ มักจะบอกว่า work well under pressure เธอต้องทำงานภายใต้ความกดดันได้ดีนะ เธอจะต้องแบบต้องมีอะไรแบบนี้ เพราะอะไรทุกคนหนึ่ง อันดับแรกเลยที่เราจะเจอนะคะ ผู้โดยสารบอร์ดขึ้นมาบนเครื่องบิน มันจะมีเขาเรียกว่าเราทำงานภายใต้เวลาที่จำกัด มันก็จะมีแบบว่า ประตูจะต้องปิดและผู้โดยสารก็จะต้องบอร์ดผู้โดยสารยังไม่นั่งกระเป๋ายังเก็บไม่เข้าที่นะคะ safety ต่างๆ มันยังไม่สมบูรณ์ มันยังไม่พร้อมที่จะออก แต่มันถึงใกล้เวลาที่จะออกแล้ว ดังนั้นเราอ่ะจะต้อง manage นะ จะต้องแบบว่าทำว่าทุกลูกค้าทุกคนคะทุกอย่างเราจะต้องทำงานในช่วง เวลาที่จำกัดอะทุกคน มันก็เลยอยู่ภายใต้ความกดดัน หรือ บางทีนะคะเราเจอสถานการณ์ที่ เขาเรียกว่าอะไร เราจะต้อง landing แบบ emergency เนาะแบบฉุกเฉิน มันเป็นอะไรที่เครียดและกดดันมากนะ เพราะมันคือชีวิตของ ผู้โดยสารบน flight และรวมถึงชีวิตเราด้วย เกิดวันหนึ่ง กัปตันนะบอกว่าเฮ้ยเราแบบมีปัญหานะ อาจจะแบบนกบินเข้าเครื่องที่เคยเห็นในข่าวใช่ไหมคะ นกบินเข้าเครื่องยนต์อย่างเงี้ย เราจะต้อง emergency landing อย่างเงี้ย เราจะทำยังไง เราจะจัดการกับความรู้สึกอย่างนั้นตรงนั้นยังไง หรืออย่างที่เคยหลายๆคนเห็นข่าวเนาะของ Japan Airlines ใช่ไหมคะ ที่มีการแบบรถไม่ใช่รถไฟพูดผิดเป็น เครื่องบินชนกันใช่ไหม อันนั้นอ่ะแอร์ก็จะต้อง ทำงานภายใต้ความกดดันมากเพราะเขาไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นแต่เขาเห็นแหละว่า เฮ้ยมีไฟไหม้นะมีเกิดตรงนี้นะเขาก็ทำตาม procedure ที่สายการบิน train มานะคะดังนั้นอยากให้ทุกคนเชื่อมั่นว่า ทุกสายการบินเลยทุกคนนะ เราได้ทำการ train มาอย่างหนักนะคะ train เรื่องความปลอดภัยมาอย่างหนักเนาะอยากให้ทุกคนแบบว่า เขาเรียกเชื่อฟังแอร์นะแบบแอร์บอกว่าให้แอร์ให้ทำอะไรนะก็ทำตามที่แอร์ขอร้องด้วยละกันนะคะโอเคต่อไปนะคะ flexible ความยืดหยุ่นความยืดหยุ่นในที่นี้ไม่ได้หมายความว่ายืดหยุ่นของร่างกายนะทุกคน flexible ตรงนี้ก็คือ แน่นอนแอร์นะคะเราทำงานไม่เป็นเวลาอย่างเมื่อ flight นี้เลยนะคะม็อบออกมาจาก JFK เนี่ยตอนบ่ายสาม ซึ่งมาถึงที่อัมสเตอร์ดัมเนี่ยตอน6 โมงเช้า เท่ากับว่าตั้งแต่บ่ายสามเนี่ยตอนนี้ ประมาณตีหนึ่งของที่อเมริกานั่นหมายความว่าเกือบ10กว่าชั่วโมงแล้วนะ แล้วยังไม่รวมที่ม็อบตื่นอีกนะตื่นก่อนนะที่จะเตรียมตัวไปก็รวมๆมันเกิน15ชั่วโมงแล้วทุกคน แต่ เรายังจะต้องแบบว่าเฮ้ยต้องทำงานนะง่วงก็จริงก็อัดกาแฟไปอะไรไปอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีความยืดหยุ่นในชั่วโมงการทำงานนะคะหรือบางครั้งแอร์เนี่ยเราต้อง standby ใช่ไหมหลายๆคนก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าเราจะต้อง standby รอเรียกใช่ไหมบางทีบางคนก็บอก on call ประมาณนี้ซึ่งเราก็จะไม่รู้ว่าเราจะได้ไปไหนเราก็ต้องรอว่าทาง บริษัทจะโทรมาให้เราไปไหน บางคนอะถ้าไม่มีความ flexible นะคะ แบบว่าเฮ้ยฉันไม่ได้นะฉันจะมาให้ฉัน standby อย่างนี้ตลอดเวลาไม่ได้นะฉันจะอยากรู้ว่าจะต้องบินไปไหนอะไรไง อันเนี้ยก็อาจจะยากนิดนึงในการทำอาชีพแอร์นะคะ เพราะว่าอย่างที่หมอบอกเราจะต้องมีความ flexible ความยืดหยุ่นมากๆว่า เวลาไหนก็ได้เขาโทรเรียกให้ไปบินตอนตี 4ก็ไปได้ โทรเรียกให้มาบินตอนบ่ายสองก็ทำได้อะไรอย่างเงี้ย ถ้าทุกคนสามารถที่จะยืดหยุ่นกับเวลาในการทำงานได้นะคะ ก็เป็นแอร์ได้อย่างสบายเลยค่ะ โอเค ต่อไปนะทุกคน professional team นะคะ player เนาะ อันนี้นะคะก็คือมีความเป็น professional เป็นมืออาชีพเนาะในการทำงานนะคะ ไม่รวมเฉพาะถึงการทำงานกับเพื่อนร่วมงานใน crew ในทีมของเรานะ แต่รวมไปถึงการเป็น professional ต่อหน้าลูกค้าด้วย สมมติว่าบางทีเรากับเพื่อน colleague เราเนี่ย กับเพื่อนร่วมงานของเราเนี่ย อาจจะผิดใจกันแบบเอ้ยทำไมไม่เอาอันนู้นมาวางตรงนี้อะไรประมาณนี้นะ เราจะไปว่าเพื่อนต่อหน้าลูกค้าก็ไม่ได้ถูกปะเราก็ต้อง keep professional เราจะต้องแบบ โอเคทำงานให้จบให้ผ่านไปก่อนแล้วเราค่อยไปคุยกับเพื่อนว่าเธอตรงเนี้ยมันมีตรงนี้นิดนึงนะที่ฉันอาจจะยังไม่ชอบใจหรือว่าเกิดอะไรขึ้นสามารถเปลี่ยนแปลงปรับปรุงได้ไหมนะก็มีการพูดคุยกันได้นะทุกคนนะโอเค แล้วก็ต่อไปนะคะ high responsibility นะ อันนี้ก็คือต้องเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูง เพราะอะไรอย่างที่ม็อบเคยบอกไปคลิปแรกๆก่อนๆเลยนะคะ ใครที่ติดตามม็อบมาตลอดก็จะเข้าใจเนื้องานอาชีพแอร์เนาะอย่างแบบว่าเข้าใจมากขึ้นนะคะ คือถ้า flight เนี่ยมีตอน6โมงเช้า flight ประตูปิดนะตอน6โมงเช้าเราไป6โมงเช้าได้ไหมไม่ได้ถูกปะเราจะต้องไปล่วงหน้า1ถึงชั่วโมงครึ่ง1ชั่วโมงถึง1ชั่วโมงครึ่งก่อนหน้า flight ที่เราจะทำเช่นมันflight เรา6โมงใช่ไหมคะเราก็ต้องไปตี 5หรือตี 4ครึ่ง get ไหมประมาณนั้น เราจะไปตอน6โมงไปตี 5:55อีกอะไม่ได้นะทุกคนคือมันจะต้องเขาเรียกว่าอะไรอะจะต้องไปก่อนเพื่อที่จะไปเตรียมนะคะเช็คอุปกรณ์ความปลอดภัยเนาะไปพูดคุยกับลูกเรือนะคะ มีการ brief เนาะว่าโอเค flight นี้นะ มีลูกค้า special อะไรบ้างประมาณนี้นะทุกคนนะคะ ก็แล้วถ้าแอร์โฮสเตสมาสายล่ะ มันก็ส่งผลกระทบกับ flight ถัดไปเนาะ เช่นอย่างที่หมอบอก อย่างเครื่องบินลำนี้มันบินจากจุด A ไปจุด B เมื่อแล้วจะบินจากจุด B ไปจุด C แต่เมื่อจากจุด A ไปจุด B มันช้า มันสาย มัน delay ก็เลยทำให้เครื่องบินเที่ยวบินลำนี้ที่จะใช้จากจุด B ไปจุด C ล่าช้าไปด้วยเช่นกัน มันก็จะกลายเป็นโดมิโนนะคะ ดังนั้น แอร์จะต้องตรงเวลาเราจะมาสายไม่ได้เลยนะทุกคน ถึงแม้ว่าเวลานัดเพื่อนออกนอกงานแล้วนะ เวลานัดเพื่อนไปกินข้าวไป hang out ไปสายนะ แต่เวลาทำงานสายไม่ได้เลยทุกคน เวลาทำงาน ตรงต่อเวลาก็คือต้องตรงต่อเวลาจริงๆนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ การ handle นะคะ แล้วก็ solve problem ก็คือหรือการแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้านั่นเอง อย่างที่ม็อบเคยบอกนะคะ คือเราอะไม่รู้ว่าเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้นบนเครื่องบินทุกคน สิ่งเดียวที่แอร์จะต้องทำได้คือการรับมือและรับมืออย่างมีสติ ถ้าเกิดเหตุการณ์medical เนาะ เกิดแบบผู้โดยสาร หัวใจวาย เป็นลม เป็นอะไรใดๆขึ้นมา มีแอร์คนเดียวเท่านั้นนะคะ ที่รู้ว่าอุปกรณ์ฉุกเฉินอยู่ตรงไหน ใช้อย่างไร เปิดอย่างไรนะคะ มีแอร์เท่านั้นที่มีกุญแจในการเปิด เอาอุปกรณ์เหล่านี้ ผู้โดยสารทั่วไปไม่มีนะคะ ดังนั้น เป็นแอร์จะต้องมีสติแล้วก็แก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าให้ได้ดีที่สุด มันไม่มีผิดมีถูกว่าสถานการณ์นี้มัน อันไหนคือเขาเรียกว่าอันนี้ถูกนะ อันนี้ผิดนะ แต่มันคือการที่แบบว่าเรา ทำให้สถานการณ์มันดีขึ้น มันไม่ใช่ bad ไม่ใช่แย่ลงนะ หรือบางทีอ่ะมีผู้โดยสารเมานะคะ โวยวายอย่างเงี้ย เราจะต้องแก้ไขสถานการณ์ตรงนี้ยังไง หรือผู้โดยสารพยายามที่จะแบบ อ่ะ ม็อบเคยมีแต่ไม่ใช่ flight ของม็อบนะ เป็น flight ของเพื่อน เขากินคุกกี้มาอัมสเตอร์ดัมเนี่ยแหละ แล้วเขากินคุกกี้ที่มันเหมือนมีสารเสพติดอยู่ในนั้น ซึ่งพอกินไปอ่ะ ทุกคนกินอากาศบนพื้นอ่ะ มันไม่เท่าไหร่หรอก แต่พอเวลาเราขึ้นไปข้างบนอ่ะ ขึ้นไปบนฟ้า ความมวลอากาศสูงความกดอากาศต่ำถูกไหมคะ มันก็เลยทำให้ร่างกายอ่ะมีออกซิเจนน้อย บางครั้งอ่ะเราจะรู้สึกหิวน้ำตลอดเวลา คอแห้ง คอแห้ง เพราะว่ามันมีอากาศมันน้อยนั่นเอง ดังนั้นแล้วก็คราวนี้เขาก็เหมือนแบบว่าเกิดคลุ้มคลั่งขึ้นมาแบบวิ่ง จะเข้าแบบไปอันนี้มองไม่รู้จะเข้าตั้งใจจะเข้าไปในแบบว่าไอ้ flight deck หรือเปล่านะ แต่ทุกคนแต่แอร์ก็ทำตาม procedure เลยว่าแบบเออเราปกป้องเครื่องบินของเราให้ได้ดีที่สุดนะคะ จนก็สุดท้ายแล้วก็ต้องไป landing เป็น emergency landing แต่เป็นแบบว่าเขาเรียกว่า diverse เนาะไป landing แบบฉุกเฉินนะคะ ก็เอาผู้โดยสารคนนี้ออกอย่างเงี้ยทุกคน ซึ่งถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับเรา ลองคิดดูเล่นๆ ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับเรา เรากำลังทำงานกำลังแบบว่า เออเดินดู cabin เดินเก็บขยะลูกค้าอยู่ แล้วอยู่ดีๆ มีผู้โดยสารคนหนึ่งคลุ้มคลั่งขึ้นมาโวยวายขึ้นมาจะวิ่งไปทั่วเครื่องบินอย่างเงี้ย เราจะทำยังไง เราจะแก้ไขสถานการณ์ตรงนี้อย่างไร สิ่งแรกที่เราควรจะทำคืออะไรนะ ลองคิดเป็นการบ้านดู ดังนั้นแอร์ไม่ใช่แค่แบบว่า ไม่ต้องมี skill ค่ะ ใครไปสมัครก็ได้ ไม่ใช่ทุกคน อ่ะ ต่อไปนะคะ ทีมเวิร์ก แน่นอนทุกคนต้องเคยได้ยินอยู่แล้วว่าเราจะต้องมีทีมเวิร์กนะคะ เพราะแอร์โฮสเตสไม่ได้ทำงานคนเดียว ไม่มีแอร์คนเดียว ถึงต่อให้สายการบินเล็กๆนะคะ ที่ใช้แอร์คนเดียว เราก็ไม่ได้ทำงานคนเดียว เรายังมีกัปตัน เรายังมีผู้ช่วยนักบิน เรายังมีgate agent เรายังมีพี่ ramp นะคะ คนที่คอยยกกระเป๋านะใส่ลงไปใต้ท้องเครื่องบิน ยังมีพี่ ramp นะที่คอยแบบโบก เห็นไหมเคยไหมพี่แบบที่โบกว่า โอเคเข้ามาใกล้แล้วนะถึงตรง gate นะอะไรอย่างเงี้ย เออนะคะ เราไม่ได้ทำงานคนเดียว ดังนั้นนะคะ ทีมเวิร์กเป็น skill ที่สำคัญมาก ๆ ของ Air Hostess และถ้าเป็นสายการบินใหญ่ ๆ นะ เราจะต้องทำงานกับลูกเรือ 10 คน 20 คนใน flight อย่างนี้ทุกคน เราอาจจะแบบแน่นอนมาจากหลากหลายเชื้อชาตินะคะ มาจากหลากหลาย วัฒนธรรม หลากหลายภาษา หลากหลายความเชื่อ แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เราทำงานและผ่านไปได้ดีก็คือการมีทีมเวิร์กที่ดีนั่นเองนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ flight หนึ่งแล้วเราทำแล้วเราเจอทีมที่ดีอ่ะ มันจะแบบทำงานง่ายมาก ทุกอย่างมัน flow มาก มันแบบ มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเข้าขากันอะเออ แล้วก็ทำเป็นแบบ step 1 2 3 4อย่างเงี้ย ดังนั้นทีมเวิร์กเป็นอะไรที่สำคัญมาก ๆ ในการ ทำอาชีพแอร์โฮสเตสนะคะ อ่ะ มันยังมีอีกหลาย skill นะ แต่ว่า คลิปจะยาวไปแล้ว เออ ก็เดี๋ยวม็อบมาต่อในครั้งหน้าละกันนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะก็คือคนสุดท้ายก่อนจะไป good decision making good decision making ตรงเนี้ยก็คือเราจะต้องตัดสินใจ อย่างไรกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นณตอนนั้น ทุกคนอย่างที่ม็อบบอกเมื่อกี้ถ้ามีลูกค้าวิ่งผู้โดยสารวิ่งพล่านเลยคลุ้มคลั่งเกิดอาการคลุ้มคลั่งเราจะตัดสินใจทำอะไร เราจะปล่อยให้เขาวิ่งแบบนั้นไหมมันเกี่ยวข้องมันเชื่อมโยงกันหมดนะคะทุก skill ที่จะเป็นแอร์ได้ เออ แล้วก็คราวนี้สมมุติว่าเกิดเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งแล้วอ่ะตัวอย่างเช่น ผู้โดยสารเกิด panic มาก อยากจะขอออกจากเครื่อง ทั้งที่เครื่องเนี่ยมันแท็กซี่ไปแล้ว เออ แต่ยังไม่ขึ้นนะ แท็กซี่อยู่ในรันเวย์ แอร์จะต้องเป็นคนตัดสินใจนะว่าเอายังไงโทรคุยกับกัปตันเป็นไงคะทีมเวิร์กไหมอ่ะทีมเวิร์กแล้วนะ โทรคุยกับกัปตันว่าเอายังไงดีลูกค้า panic มากเลยไปไม่ได้แน่ๆ หรือผู้โดยสารเกิดหัวใจวายอย่างเงี้ยทำการ CPR อยู่ เราต้องมีการติดต่อกับกัปตัน ติดต่อกับทีมแพทย์บนภาคพื้นต่างๆ แล้วทำการตัดสินใจว่าเพราะเราเป็นคนอยู่หน้างานไง เราก็ต้องตัดสินใจเอายังไงจะลงจอดฉุกเฉินไหม หรือจะไปต่อหรือลูกค้าหรือผู้โดยสารยังโอเคยังไปได้ ตรงนี้นะคะเราก็ต้องทำการตัดสินใจ หรือการตัดสินใจเล็กๆน้อยๆนะคะ เช่น เอาน้ำแข็งอย่างเงี้ย เอาน้ำแข็งโหลดน้ำแข็งขึ้นมาเท่าไหร่ โหลดอาหารขึ้นมาเท่าไหร่ เพียงพอกับลูกค้าไหม ประมาณนี้ คือทุกอย่างมันต้องใช้การตัดสินใจทั้งหมด และการตัดสินใจที่แอร์จะต้องใช้ที่ต้องตัดสินใจเนี่ย จะต้องคิดอย่างรอบคอบ เช่นเราจะโหลดน้ำแข็งขึ้นมา ถ้าเราโหลดขึ้นมาไม่พอ ลูกค้าทาง flight ก็ไม่มีน้ำแข็งกินถูกไหมหรือโหลดน้ำขึ้นมาผู้โดยสาร 300-400 คน แต่โหลดน้ำมาแค่ cart เดียว อาจจะไม่พอทุกคนนะคะ ดังนั้นเราจะต้องมีการคิดคำนวณแล้วก็เขาเรียกว่า think ahead เนาะหรือเขาเรียกว่า situation awareness นะคะ คิดถึงเหตุการณ์ล่วงหน้านะว่า ถ้าเราเอามาขนาดเนี้ย มันจะพอไหมแล้วถ้าโหลดอาหารมาไม่พอ แล้วลูกค้าไม่ได้กินจะทำยังไง ถูกไหมนะคะ ทุกอย่างมันเป็นแบบว่าเชื่อมโยงกันหมดเลยทุกคนกับ skill ที่ Flight Attendant จะต้องมีนะคะ อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะ แต่จริงๆมันมีเยอะกว่านี้นะคะ มันไม่ใช่แค่การนะ มันไม่ใช่แค่พูดภาษาได้ ภาษาอังกฤษ ภาษาอื่นๆได้เท่านั้นนะคะ มันยังต้องใช้ skill ต่างๆที่ม็อบพูดไปด้วยนะ และก็ไม่ใช่แค่จะต้องหน้าตาดีนะคะ ม็อบไม่ได้หน้าตาดีทุกคน ในสายตาหลาย ๆ คนม็อบก็ไม่ได้หน้าตาดี แต่ในหลาย ๆ คนก็บอกว่าม็อบหน้าตาดีนะคะ ซึ่งเราเอาอะไรมาเป็นบรรทัดฐานว่าคนนี้หน้าตาดีหรือหน้าตาไม่ดีนะคะ หรืออะไรหลาย ๆ คนอาจจะไปมองอีกคนนึงอาจจะบอกเฮ้ยคนนี้น่ารัก แต่หลาย ๆ คนอาจจะมองว่าคนนี้ไม่เห็นน่ารักเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความสวยความน่ารักความอะไรพวกเนี้ยเอามาเป็นบรรทัดฐานในการเป็นแอร์ไม่ได้นะ แล้วก็เรื่องสีผิว อย่างเงี้ยผิวดำผิวสี ผิวขาว ผิวแทนนะคะม็อบก็ไม่ได้เป็นคนผิวขาวม็อบเป็นคนผิวแทนนะ ก็ เป็นแอร์ได้ไหมมันไม่ได้เอามาตัดสินว่าสีผิวอะไรจะเป็นแอร์ได้นะคะ คือม็อบบอกทุกครั้งเลยว่าความสวยเป็นแอร์ไม่ได้ทุกคน แต่ skill นะคะต่างๆนะคะ ความตั้งใจความมุ่งมั่นความอดทนนะคะ สิ่งเหล่านี้การพัฒนาทักษะต่างๆ เหล่านี้มากกว่าที่จะทำให้เราเป็นแอร์โฮสเตสได้นะคะ ดังนั้นไม่อยากให้ทุกคนไปใส่ใจว่าต้องสวยนะ ต้องหุ่นดีนะ ต้องสูงนะ ต้องขาวนะ ไม่อย่าไปโฟกัสตรงนั้น โฟกัสว่าคนคนนี้จะสามารถช่วยเราให้รอดชีวิตในเหตุการณ์ฉุกเฉินได้ไหม ถ้าเราอยู่บนเครื่องบิน กลุ่มคนเหล่านี้ที่ผ่านการ train มาแล้ว เขาจะสามารถช่วยชีวิตเราให้รอดจากเหตุการณ์ฉุกเฉินต่างๆได้นะคะ จงเชื่อมั่นเนาะใน Air Hostess นะคะ อย่าไปแบบว่าเวลาอย่างเงี้ยเขาขอให้ ปรับเบาะเอนนะคะ stow tray table นะปิด โต๊ะนะคะ หรือว่าเอากระเป๋าใส่ใต้ที่นั่งนะคะ ทั้งหมดเนี้ยมันมีเหตุและผลทั้งหมด เพื่อความปลอดภัยของทุกคน ถ้าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉิน เราจะต้องวิ่งออกไปนะคะ และสิ่งสำคัญอย่าเอากระเป๋าทุกคน ถ้ามันเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินจริงๆ ที่จะต้องอพยพนะคะ ให้ทิ้งทุกอย่าง อย่าเอาอะไรไป ถ้าคุณ รักสิ่งของรักกระเป๋ามากกว่าตัวเอง ก็จะไม่มีชีวิตรอดนะคะ แต่ถ้าเรารักชีวิต ถ้าเรายังมีชีวิต เราสามารถที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอะหาสิ่งของเหล่านั้นกลับมาได้ แต่ถ้าเราเอาสิ่งของเหล่านั้นไปอะมันอาจจะทำให้คุณไม่มีชีวิตรอดได้นะคะ อย่ารักสิ่งของมากกว่าชีวิตตัวเองนะ โอเค แล้วพบกับรายการวิถีแอร์อ้วน แอร์อ้วนที่มีความสุขที่สุดในโลกได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ